สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักของคุณครูฟุกทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูฟุกในรายวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนวันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการหาผลบวกที่มีการทดของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาผลบวกที่มีการทดจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ได้นะคะการหาผลบวกตามแนวตั้งในกรณีที่มีการทดนะคะ หาผลบวกได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลัก ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปยังหลักที่อยู่ติดกันทางซ้าย อ่ะ ถ้าคุณครูพูดแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะมองภาพไม่ชัดเจน ว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไง เราไปดูตัวอย่างกันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สามร้อยสิบห้า บวก สามร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยม คุณครูบอกแล้วนะคะว่า ย้ำไปก่อนหน้านี้แล้ว ในการตั้งบวกในกรณีที่ไม่มีการทดแล้วว่า ก่อนนักเรียนจะหาคำตอบ นักเรียนต้องตั้งตัวเลข ระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกให้ตรงหลักกันก่อน อ่ะ ตั้งเลขให้ตรงหลักกันก่อน เมื่อตั้งเลขตรงหลักกันแล้ว เราก็เริ่มบวกจากตัวเลขที่อยู่ในหลัก อ่ะ ตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยก่อน เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ อ่ะ ในตัวอย่างนี้หลักหน่วยก็คือเลข ห้า กับเลขเจ็ด อ่ะ เรานำห้าบวกเจ็ด อ่ะ ห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนชั้นป สอง ห้าบวกเจ็ด มีค่าเท่ากับ อ่า ห้าบวกเจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบสอง อ่า นักเรียนสังเกตดูนะคะ ห้าบวกเจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบสอง อ่า นักเรียนมองเห็นหรือยังเนี่ย ผลบวกเป็นจำนวนกี่หลักแล้วคะ ห้าเป็นสองหลักก็คือหลักหน่วยกับหลักสิบ ในกรณีแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่ สอง ส่วนหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ให้นำไปทดในหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือ ก็คือพูดง่ายๆเป็นภาษาที่เราเข้าใจก็คือทดไปข้างหน้า ทดไปหลักข้างหน้านั่นเองอ่ะอีกทีนึงนะ ช้าๆนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจนะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับ สิบสอง นักเรียนใส่แค่ สอง ส่วนหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบนั้น ให้นำไปทดหลักถัดไป อาจจะได้ว่า ใส่สองทดหนึ่งนั่นเอง ทดหนึ่งไปหลักสิบก็คือเห็นตัวเลขสีแดงๆที่อยู่ข้างบนเลขหนึ่งไหมคะอ่านี่ก็คือทดหนึ่งไปหลักถัดไป อ่ะโอเค ต่อไปหลักหน่วยบวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ขยับไปบวกที่หลักสิบ หลักสิบคือเลข หนึ่งกับเลขหก อ่ะ หก บวกกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับ อ่ะหรือหนึ่งบวกกับหกมีค่าเท่ากับ เจ็ด อ่ะเวลานักเรียนบวกให้นักเรียนบวกตัวทดที่อยู่ข้างบนไปด้วย อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ บวกตัวทดไปด้วยหกบวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกหกมีค่าเท่ากับเจ็ดบวกกับตัวทดอีกหนึ่งมีค่าเท่ากับ แปดนั่นเองอ่ะหลักสิบบวกกันเสร็จแล้วอ่ะหลักสิบทำไมไม่มีทดหลักถัดไปล่ะอ่ะนักเรียนดูนะคะ คุณครูอธิบายไปข้างต้นแล้วว่า บวกกันให้ได้จำนวนสองหลักถึงจะมีทด แต่หกบวกหนึ่งบวกกับตัวทดอีกหนึ่งมีค่าแค่เท่ากับแปดเป็นหลักเดียวเราไม่ต้องทด โอเคนะอ่ะต่อไปหลักสิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปบวกที่หลักร้อย หลักร้อยคือเลข สามกับเลขสาม สามบวกสามมีค่าเท่ากับหกเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้คือ หกร้อยแปดสิบสองนั่นเอง เป็นยังไงคะนักเรียนพอจะมองภาพออกหรือยังเอ่ยอ่ะเราไปดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สอง สามร้อยสี่สิบห้าบวกสองร้อยหกสิบเก้าอ่ะตั้งเลขให้ตรงหลัก พอตั้งเลขตรงหลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยอ่ะหลักหน่วยในข้อนี้ก็คือเลข ห้ากับเลขเก้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้ามีค่าเท่ากับ อ่ะนักเรียนจะนับจาก ห้าไปก็ได้ หรือจะนับจากเก้าไปก็ได้ แต่คุณครูแนะนำให้นับจากเลขที่มีค่าเยอะๆไปนักเรียนจะได้หาคำตอบได้เร็วขึ้นอ่ะ ห้าบวกเก้ามีค่าเท่ากับ อ่ะสิบสี่นั่นเองอ่ะบวกกันได้เลขสองหลักไหมเอ่ยสิบสี่อ่ะได้สองหลัก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่แค่สี่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบก็นำไป ทดหนึ่งอ่ะทดหลักถัดไปก็คือหลักสิบนะคะ หลักสิบเนี่ยทดไว้ข้างบนหลักสิบเลย ก็คือข้างบนเลขสี่ อ่ะโอเค ทีนี้หลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปบวกจาก อ่ะเริ่มบวกถัดไปจากหลักสิบ หลักสิบก็คือเลข สี่กับเลขหก สี่บวกหกมีค่าเท่ากับ สิบ แล้วก็บวกกับตัวทดอีกหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ดอ่ะเพราะฉะนั้น หลักนี้เราบวกกันได้สิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งส่วนอีกหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบไปทดต่อไปเลยค่ะอ่ะทดไปข้างหน้าเลยคือทดไปหลักร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วหลักสิบบวกกันเสร็จทดเสร็จเราก็ไปบวกที่หลักร้อยหลักร้อยก็คือเลขสองกับเลขสามหรือเลขสามกับเลขสองนั่นเองสามบวกสองมีค่าเท่ากับ ห้า บวกกับตัวทดอีกหนึ่งมีค่าเท่ากับ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกร้อยสิบสี่ นั่นเองค่ะพอจะมองภาพออกกันไหมเอ่ย อ่ะต่อไป ในกรณีที่การบวกอ่ะเมื่อนักเรียนบวกแนวตั้งได้คล่องแคล่ว รู้หลักรู้วิธีการบวก รู้วิธีการนำไปทดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาหาผลบวกในกรณีที่เป็นแนวนอน แนวนอนก็หาได้เช่นกันค่ะ และก็อาจจะทำให้นักเรียนหาคำตอบได้ รวดเร็วขึ้น หลักการไม่ต่างกับแนวตั้งค่ะ เราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยเหมือนเดิม จับคู่หลักหน่วยระหว่างตัวตั้งกับตัวบวก คู่หลักหน่วยใน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คือเลข เก้า กับเลข สี่ นั่นเอง เก้า บวก สี่ อ่ะนับไปเลยค่ะ เก้า แล้วไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม เป็นตัวเลขสองหลัก เราก็ใส่แค่ สาม ส่วนหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบ เราก็นำไปทด เวลาทดนะคะ เมื่อกี้นี้เราบวกหลักหน่วย เวลาทดเราก็ต้องทดไปที่หลักสิบ หลักสิบของตัวตั้งคือเลข หก อ่า ทดไปที่หลักสิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วบวกหลักหน่วย ต่อไปเราก็ไปบวกหลักสิบ หลักสิบของเราคือเลข หก กับเลขสี่ หกบวกกับสี่ได้ หกแล้วไป เจ็ด แปด เก้า สิบ หกบวกกับสี่เป็นสิบ แออย่าลืมอะไรที่อยู่ข้างบน ตัวทด สิบ บวกกับอีกหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เราก็ใส่แค่เลข หนึ่ง ส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเราก็นำไปทดหลักถัดไป หลักหลักถัดไปคือหลักร้อยเราก็ทดหนึ่งไว้ข้างบนเลย อ่ะ หลักสิบบวกกันเสร็จทดกันเสร็จแล้วต่อไปไปหลัก หลักร้อยคือเลข เจ็ด กับเลขหนึ่ง เจ็ดบวกกับหนึ่งมีค่าเท่ากับ อ่ะ แปด อย่าลืมรวมตัวทดอีกหนึ่งข้างบนหัวเลขเจ็ด แปดแล้ว เก้า นั่นเอง อ่ะ ง่ายใช่ไหมคะ อ่ะ ง่ายมากนักเรียนไม่ยากเลยนักเรียนตั้งเพียงแค่นักเรียนตั้งใจดูนะคะ อ่ะ ต่อไปดูตัวอย่างข้างล่างค่ะ ห้าร้อยห้าสิบแปด บวก สามร้อยห้าสิบสี่ เหมือนเดิม เราก็จับคู่หลักหน่วยบวกกันก่อน อ่ะ นักเรียนมองหาเจอหรือยังหลักหน่วยคือเลขอะไรกับเลขอะไร อ่า เลขแปดกับเลขสี่ แปดบวกกับสี่เป็นเท่าไหร่คะ แปดแล้วไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สิบสอง เราก็ใส่แค่เลข สอง ส่วนเลขหนึ่งเราก็นำไปทดหลักถัดไป เมื่อกี้นี้เราเอาหลักหน่วยบวกกัน เวลาทดก็ทดไปหลักสิบ หลักสิบคือเลขห้า ก็ทดหนึ่งไว้เลย อ่ะ โอเค ต่อไปเราไปบวกหลักสิบค่ะ หลักหน่วยเราบวกเสร็จแล้ว หลักสิบก็คือเลขห้ากับเลขห้า ห้าบวกห้าเป็น อ่า สิบ รวมกับตัวทดอีกหนึ่งที่อยู่ข้างบนเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เราก็ใส่แค่เลขหนึ่งส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็นำไป ทดในหลักร้อยนั่นเอง อ่ะต่อไปหลักสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปบวกที่หลักร้อยหลักร้อยคือเลขห้ากับเลขสาม ห้าบวกกับสามได้ ห้าแล้วไปหก เจ็ด แปดรวมตัวทดที่อยู่ข้างบนเป็น เก้านั่นเองเป็นยังไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคุณครูว่าไม่ยากนะถ้านักเรียนตั้งใจดูและนักเรียนลงมือทำมันจะง่ายมากเลยอ่ะคุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะนักเรียนสู้ๆนะตั้งใจทำใบงานสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายจ้า